ขยันมาก ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้กับพี่ไก่มาเหมือนยุ่งเนาะ
วันนี้ที่31ครับพี่ต่ายครับ
คาดเชือกทำทะเบียน
ใช่ครับเราจะต้องมาซอยงานให้มันออกแบบ balance ที่สุดครับพี่ต่าย
ได้ก็วันนี้นะเป็นวันจันทร์ที่ 31นะพี่ไก่ 31 มกราคม พ.ศ. 2565 ซึ่งวันนี้พี่ไก่ก็รีบมาเคลียร์ทะเบียนแต่เช้านะครับ แล้วก็เดี๋ยว รอ ให้น้ำร้อนนะครับ มันร้อนก่อนพี่ต่ายก็จะลงไปถ่ายวิดีโอรอเนาะแล้วก็เอา
อันนี้คือ ทรงผมนี่คือ ไม่ได้ใส่จุงใส่เจลนะพี่ต่ายมานะครับ
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะลงไปถ่ายรถที่เขามาลงเพิ่มแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ชงกาแฟมาให้พี่ไก่ต่ายเสร็จแล้วประมาณสัก10 นาทีนะพี่ไก่
ขอบคุณพี่ต่ายมากครับผม
ครับผม
ครับ
ก็มีรถมาลงเพิ่มนะอยู่ด้านหลังพี่ต่ายเห็นสมุดรับประกันนะครับ ส่วนรถที่จอดอยู่ด้านหน้าโชว์รูมนะ ตอนนี้คันแรกที่เราเห็นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z คันนี้นะครับเป็นตัวสีขาวมุกโดโรไมต์นั่นเอง ก็ราคาของเขานะจะอยู่ที่ 899,000 บาท 899,000 บาทนะขาดพันหนึ่งก็คือครบ 900,000 ถ้าเอารุ่นนี้ไปนะครับก็เรียกได้ว่าออปชันนี่ครบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพวกล้อแม็กซ์นะครับบันไดข้างหรือว่าแม้แต่เจ้าตัวชุดไฟหน้าของเขาเนี่ยนะครับก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไปเลยไฟตัดหมอกแบบ LED ก็มีมาให้เช่นกัน ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นคู่แข่งของเขานั่นแหละ ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้ ถ้าใครเลือกไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาที่ย่อมเยาไหมราคาเขาไม่แพงเท่าตัว Z เนี่ยแต่ว่าเรื่องหน้าตานะครับเขาก็เรียกได้ว่า หล่อสูสีไม่แพ้กันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าของเขาเห็นไหมมันก็จะเป็นโครเมียมเหมือนตัว Z นั่นแหละชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้ไฟตัดหมอกนะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกันถึงมันจะเป็นไฟตัดหมอกแบบไฮโดรเจนก็เถอะไม่เป็นไรราคาคันนี้นะครับอยู่เพียงแค่ 830,000 บาทถ้วน 830,000 บาทถ้วนนะซึ่งมันจะต่างจากเจ้าคันนู้นประมาณสัก 65,000 บาทนั่นเอง ก็ล้อแม็กซ์นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะถึงมันจะเป็นล้อแม็กซ์17 ไม่เหมือน 18 ไอของไอตัว Z ก็ไม่เป็นไรนะครับหล่อเหมือนกันชุดบันไดข้างมีมาให้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็ขวัญใจเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยหรือว่าสวนปาล์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถนำไปใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้มันเพิ่มผลผลิตตรงไหนพี่ต่ายเอาไม่ก็ขนปุ๋ยขนของไปขายไงพอมันขนไปขายพอมันก็ได้กำไรใช่ไหมล่ะนี่นะครับก็เป็นเจ้าตัว Spark 4x4 ราคา 680,000นะตัวนี้ ราคาเท่าไหร่พี่ต่ายลืม ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเจ้าตัว Spark ตัวเนี้ยพี่ต่ายให้ดูนิดนึงมันจะแตกต่างจากเจ้าตัว Spark ที่เป็นล้อกระทะเลยนะว่าเฮ้ยมันจะเป็น ล้อกระทะ16นะแต่ว่าถ้าเป็น Spark ที่มันเป็นขับเคลื่อน2ล้อมันจะเป็นขอบ15และยางมันจะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ว่ามันจะใช้ยางโยโกฮาม่านะ นี่แล้วตัวนี้นะครับถึงมันจะเป็น ตัวยกสูงนะปกติตัวยกสูงนะมันจะมีบันไดข้างมาให้แต่ว่าตัวนี้คือเน้นใช้งานล้วนๆเน้นใช้งานเลยแบบไม่ต้องมีอะไรมากีดขวางความสูงอ่ะเพราะฉะนั้นบันไดข้างก็ถอดออก กระบะท้ายของรุ่นนี้ถือว่าใหญ่มากๆนะครับเพราะมันเป็นเจ้าตัวกระบะตอนเดียวแล้วก็มันเป็นกระบะท้ายที่ขึ้นรูปชิ้นเดียวอันนี้มันแข็งแรงมากๆเลยนะ มีตัวกาดกันกระแทกด้านหลังให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวด้านฝั่งนู้นกันละกันคันนี้นะครับจะเป็นของ FC พี่ต่ายที่อยู่อำเภอชำนิของคุณน้องนารีนั่นเองก็ มันไม่ใช่ตัว X Series นะแต่ว่าโอ้มันเนียนมากๆนะเพราะว่ามันติดตั้งเจ้าตัวชุด Sporty ของปี 2022 เข้าไปนั่นเองก็เป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S นะครับคันนี้ราคา 610,000 บาทก็โอ้เรียกว่าเดี๋ยววันที่ จะนำไปส่งมอบลูกค้าที่บ้านพี่ต่ายจะมารีวิวให้ละกันแต่เอาเป็นว่าทราบไว้ก่อนว่าตอนนี้ราคามันเพียงแค่ 610,000 บาท มีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เพิ่มอีก 30,000 บาทนะคันนี้นะครับมันก็จะเหมือนด้านบนนั่นแหละก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด LDA เดี๋ยวทีนี้เราไปดูรถที่มาลงใหม่ด้านหลังกันบ้างมันมีรุ่นไหนกันนะไป และที่จอดอยู่ตรงหน้านะครับก็จะเป็นรถที่เพิ่งมาลงใหม่ก็จะอยู่ด้านฝั่งขวามือเรานี่เองส่วนด้านซ้ายมือก็ลงมาแล้วประมาณสัก 2-3 วันนะเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่า เราพอจะมีรุ่นไหนที่เราจะได้ถ่ายได้ดูกันบ้างวันพรุ่งนี้นะ นี่ วันพรุ่งนี้หวยออก FC ถามว่าได้ตัวไหนพี่ต่ายยังไม่ได้เลขยังไม่ได้เลขเลยแล้วก็เขาเรียกว่าใครที่ คอมเมนต์ถามมานะครับเกี่ยวกับราคารถเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบเข้าไปตอบช่วงนี้ยุ่งนิดนึงนะครับ จ้างช่างไปทำปั๊มน้ำก็ไม่คือ <laughs> ครับคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA มันเป็นเจ้าตัวรองท็อปของรุ่นเตี้ยนะคือคำว่า LDA เนี่ย L เนี่ยมันจะย่อมาจากเจ้าตัว Luxury ซึ่งหมายถึงความหรูหรานั่นเองคุ้มค่าคุ้มราคาก็ถูกของมันนั่นแหละเพราะว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยมันจะได้เหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับกระจังหน้า2ชั้นโครเมียมโลโก้ Isuzu ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED นะครับมีเลนส์โปรเจคเตอร์มาให้แล้วก็ด้านล่างมันก็จะมีเจ้าตัวไฟตัดหมอก มาให้ด้วยซึ่งถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับมันติดตั้งชุดสเกิร์ตของเจ้าตัว Sporty เข้าไปมันก็จะดูหล่อมากๆเลยทีเดียวล้อแม็กซ์นะครับตัวนี้เราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มถ้าใครอยากได้แม็กเดิมๆจากโรงงานนะตัวนี้ก็มีมาให้แม็ก16 นิ้วนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า สองคันนี้เป็นโอ้นะครับเจ้าเทาแรมโบตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 735,000 บาทนะคันนี้เพิ่งมาลง 735,000 บาทซึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาไปโชว์ด้านหน้าไม่แน่ใจว่าจะมีกุญแจไหมมันจะเหมือนตัวเตี้ยเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมนะครับมันจะเป็นสี two-tone นะมันไม่ใช่สีเดียวกันทั้งหมดสังเกตดู ด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างจะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z แต่ว่าตัวเนี้ยเอ้ย สองคันนี้นะครับมันสามารถ ออกได้2ทางนะหมายถึงว่ามันมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวพี่ต่ายดูเกียร์โอ้ยเลขเครื่อง แน่นอนจริงๆเลขเครื่องเขา 44440 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 735,000 ถูกแล้วนะครับคันนู้นเป็นเกียร์ธรรมดา 899,000 บาทถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 934,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันมันเป็นเกียร์อะไรกัน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 899,000 บาทแล้วก็จอดด้านหลังสุดด้านหลังสุดอันนี้ก็จะเป็นตัว LDA เหมือนกันนะเราดูได้จากไฟตัดหมอกเนี่ย ดูจากได้จากเจ้าไฟตัดหมอกก็ ทั้งเกียร์ออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดานะครับราคามันอยู่ 735,000 ถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันก็จะบวกเพิ่ม 30,000 นะครับรุ่นนี้มันดีตรงนี้ว่ามันจะมีตัวล้อแม็กซ์มาให้เหมือนกับเจ้าตัว LDA 4 ประตูยกสูงเลยนะครับมันใช้ชุดเดียวกันเลย มันคุ้มตรงนี้แหละ เป็นแคปแต่ว่าได้แม็กซ์ 17 บันไดข้างนะครับในตัวเกรด LDA ก็มีมาให้เหมือนกันเกรด LDA นะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความคุ้มค่าแล้วก็ขายดีมากๆเลยอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยพวก ABS พวกกล้องมองหลังเข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งมันมีมาให้โอ้โหครบเลยนะ ก็ไม่แปลกใจที่มันจะขายดีอะไรส่วนคันสีดำนะครับไอ้คันนี้มันจะเป็นรถของพี่ไก่นั่นเองคันนี้นะ แกนี่เนียนๆเลยนะมาจอดกับฝั่งรถใหม่เขาส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S นะ Cab 4 1.9 เกรด S ตัวนี้มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาถ้าเป็นเกียร์ ก็เรียกว่า ธรรมดา 610,000 บาทเป็นเกียร์อัตโนมัติ 726,000 บาทนั่นเองกันชนท้ายนะครับตัว S ไม่มีมาให้แต่ว่าเขาจะมีเหล็กปิดแบบนี้เลยเรียกได้ว่าโอ้ไม่ใส่ก็หล่อไม่ใส่ก็หล่อกันชนท้ายเขานะรุ่นนี้นะครับมันจะเป็นล้อกระทะมาจากโรงงานเลยตัว S ทุกรุ่นยกเว้นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับมันจะเป็นกระทะขอบ15แล้วก็ยางบริสโตนถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อก็อย่างที่พี่ต่ายแจ้งแหละ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว S เหมือนกันนะครับแต่มันเป็นเจ้าตัว S ที่เป็นตัวแคปนั่นเอง 691,000 บาท เฮ้ย 610,000 บาทสิ ตัวนี้ก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้ธรรมดาเหมือนกันนะมีให้เลือกเหมือนกันตัว S นะครับหน้าตาเขาไม่ว่าจะเป็นแคปเป็น4ประตูหรือว่าเป็นเจ้าตัว Spark ตอนเดียวก็เถอะหน้าตาของเขาจะเหมือนกันทั้งหมดเลยแล้วทีนี้ที่ FC ทักมาก็คือโอ้โหหน้าตาเขาโดดเด่นมากๆเลยนะสำหรับกระจังหน้าของเขามันจะเป็นสีดำเงาแล้วก็ตัดด้วยสีเทานั่นเอง อีกคันหนึ่งก็จะเป็น เจ้าตัว Mu X นะครับเกรด Ultimate ตัวนี้ 1,454,000 บาทนะ 1,454,000 บาทก็ถ้าเป็นสีขาวมุกโดโลไมต์แบบนี้ก็บวกเพิ่มไปแค่ 12,000 บาทนั่นเองก็ได้สีขาวสวยสมใจและขาวจั๊วเลยถ้าเป็นตัว Ultimate นะครับมันจะเป็น Max ตัว 20 มาจากโรงงานเลยก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรซึ่งรุ่นอื่นสามารถเอาไปใส่ได้นะเดี๋ยว Active ที่เขาไปใส่ Max เจ้าตัวนี้ก็ พี่ต่ายก็มีมาให้ดูเหมือนกันเดี๋ยวรอรถมาก่อนมิวนะครับมันจะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อทุกรุ่นเลย การสะเทือนมันก็จะเป็นคอยสปริงทุกรุ่นโอ้เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ขายดีมากๆเลยทีเดียว อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นรถทั้งหมดที่มีให้ดูในตอนนี้ส่วนใครจะดูรุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายให้ดูก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ